ลุงนี่ว่าเป็นไงนะแผลนี้เป็นไรนะ
มัน แผลมันเป็นตอนก่ายออกดอกนะมันมันน้ำน้ำยางมันไหล
เออ เออ
แล้วยาตัวเนี้ยทาเนี่ย
เออ
หน้าแรงยิงเก่งทายาตัวเนี้ย
เออ ทาตอนช่วงหน้าแล้งเนี่ยยิ่งเก่ง
เออยิงเก่ง
หมายความว่า
มันจะเป็นตอนไก่ออกดอกเขาจะรู้กันชาวสวนอ่ะ
เออ เออใกล้ออกดอกเป็น
ใช่
หน้าแล้งยิ่งเก่งก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ใช่
ถ้าหน้าฝนนะ
หน้าฝนมันก็มันก็ไม่ค่อยจะเป็นไอ้โรคเนี้ย
เออไม่ค่อยจะเป็น
ไม่ค่อยจะเป็นเพราะตัดลูกแล้ว
เออแต่โรคแล้งอ่า ลุงลุงคุณลุงอยู่จังหวัดไหนนี่
ไหนตาด
อยู่จังหวัดตราดนะหมู่หก
หมู่หก
เอ๊ะคอตะเคียนเหรอ
ไหน
เนี่ยหมู่
นี่ตำบลวังตะเคียน
ตำบลวังตะเคียนอ่าหมู่หกวังตะเคียน
อำเภอเขาสมิง
ไม่เชื่อก็มาดูได้นะลุงที่สวนนะอ่า แล้วแล้วลุงใช้มากี่ปีแล้วนะ
ลุงชายมาสองสามปีแล้ว
สองสามปีเอาตอนนั้นซื้อมาสองลิตรไอ้สองสองกระปุกเล็กๆอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ใช้มา
หมดตอนนี้มันหมดนะ
จนมันหมด
เออหมดแล้วก็สั่งเนี่ย
ดีดีตั้งแต่เริ่มแรกเลยแต่ว่าของยังอยู่
ใช่
ตอนนี้ของของหมดก็เลยโทรโทรโทรมาส่ง
ใช่
จาก จันทบุรีนะโอเค
จันทบุรีอ่ะ
ลุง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 ที่พูดมาทั้งหมด เป็นเรื่องจริงไหมที่พูดมาน่ะ
ก็เรื่องจริงเนี่ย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 จะเฉิมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
เออ เออเออ เออ เออ
จะออกดอกก็จะจะเฉิมมากเนี่ย
เออเออ
ใช้ปลายมีดแทงแล้วก็ยาตัวนี้ทา
เออ
ใช้แปรงสีฟันก็ได้ชัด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 
เออ
อ่าหรือว่าใช้ตัวนั้นยิงก็ได้
อ่าครับแล้วแล้วลุงฉีดในผสมฉีดข้างบนไหม
ไม่ได้ผสมเลยไม่เคยผสม
ไม่ผสมฉีดข้างบนไม่ผสมฉีดลงดิน
ไม่
ทาแผลโดยตรงเลย
ทาแผลโดยตรงเลย
อืมวันหกกระปุกใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
มัน มันไม่ได้มีทั่วไปนี่
มันก็มีทั่วไปถูกต้องแล้วของดีมันมีอยู่ที่เดียวอยู่ที่นี่เลยที่เดียวเนี่ยแหละ
เขาดีมีทีเดียวใช่
เออ อ้าวลุงว่าลุงว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่ใช้ผลิตภัณฑ์เอนไซม์กระดาษทองคำเนี่ยเป็นยังไง
เนี่ยนะ เวลาเวลามันน้ำมันไหลอ่ะ
เนี่ย เออน้ำอะไร
เอามีดแทง
มีดแทง
เอามีดแทงแล้วยาตัวเนี้ยทา
เอาเอามีดแทงในนี้เหรอ
ยาแทงกรีดไง
แทงกรีดเข้าไป
แทงกรีดให้น้ำมันไหล
ให้น้ำไหล
อ่าเรายาตัวนี้ทา
ยาจะได้ทาอัตราการผสมเท่าไหร่ลุง
ก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นมากมันก็ต้อง ลิตรอย่างน้อยก็ต้องต่อห้าสิบห้าซีซีสิบซีซีอ่ะ
เออที่ลุงใช้คือลิตรห้าซีซี
ใช่
ถึงสิบซีซีต่อน้ำเออหนึ่งลิตรพอมาเห็นเห็นว่ามันมันเป็นเยอะใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเป็นข้างบนอย่างนั้นลุงว่าเป็นไงนะ
น่ะน่ะน่ะเหมือนกันน่ะน่ะน่ะ
จะเป็นเป็นแผลแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ทามันก็หาย
เอออย่างเงี้ย
น่ะทาหายน่ะ
หายมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
หายแล้ว
สมัยก่อนมันเป็นแบบไป
ใช่
เป็นแผลเป็นอะไรเลยใช่ไหมลุงเนี่ยแห
ใช่แผลกว้างนะ
หายจนติดกันเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
เนี่ยแผลนี่เนี่ยเนี่ยไม่ล้า